สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาเจอกันอีกแล้วครับผม วันนี้ผม จะมา แนะนำนะครับมาบอกท่านว่า แนะนำ บอกว่ามีแอป มาบอกวิธีการหาเงิน โดยที่ว่าเราใช้แอปแอปหนึ่งนะครับผม เป็นแอปอ่านข่าวนะครับผม อ่านข่าวชื่อว่าเป็นแอปไทยครับผม อ่านข่าวแล้วได้เงินจริงๆนะครับผมเดี๋ยวดูนะครับผมจะเลื่อนไปนี่ครับ เห็นไหมครับตรงนี้ครับที่ว่าเนี่ยผมจิ้มตรงนี้นะครับผมไทยเดลี่ครับผมไทยเดลี่ นะครับ ท่านทั้งหลายถ้าจะโหลดก็เข้าไปใน Play Store ได้เลยนะครับผมแอปนี้ อ่าเป็นแอปสำหรับอ่านข่าวเป็นหลักนะครับผมเป็นแอปสำหรับอ่านข่าวเป็นหลัก แล้วก็ อืม มีเล่นเกมแล้วก็อ่านข่าวแล้วก็ได้เงิน ได้เงินยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูนะครับผมได้เงินแบบนี้นะครับในถ้าเราสมสมัครขึ้นมาแล้ว สมัครเข้ามาแล้วก็ อันนี้ผมสมัครแล้วก็เลยไม่ไม่ไม่ขึ้นหน้าของไอ้ไทยเดลี่นะครับท่านไปโหลดที่ Play Store มาแล้วก็ อัปโหลดเข้า อัปโหลดไทยเดลี่ขึ้นมาแล้วก็สมัครเข้าไปนะครับแล้วก็บัญชีนะครับนี่สมัครในบัญชีผมจะเป็นอย่างนี้นะครับผม นี่ครับเนี่ย มันมีจะมีอย่างหนึ่งนะ มีเยอะแยะอ่าอัน คือหลักๆก็คืออ่านข่าวนะดูหน้าหลักนะนี่ครับ วิธีการหาเงินของแอปนี้ก็คืออ่านข่าว ดูนะครับผมจะพออ่านข่าวเป็น อ่าอ่านข่าวเป็น ตัวอย่างนะครับผมพอเป็นแนวทางนะครับนี่ครับ พอเราเห็นปุ๊บเราเลื่อนๆอย่างนี้นะครับผมเนี่ย เราแค่ขึ้นมาอ่านข่าวคือบางทีนิ่งเฉยๆมัน คือให้วงกลมข้างๆที่เป็นรูปบาทนะครับดูครับดูนะครับ เนี่ยเดินพอหมุนปุ๊บนะครับ ให้ให้มันเลื่อนจนมัน มาชนกันนะครับตรงนี้ปุ๊บเห็นไหมแล้วเขียนว่ารับแล้วก็เอานิ้วไปแตะตรงนี้ปุ๊บ นะครับ นี่ครับเราก็จะได้สิบสี่เหรียญมาสะสมไว้นะครับผม สิบสี่เหรียญนะครับอันนี้ตัวอย่างหนึ่งนะครับผม แล้วก็ การหาเงินมีเยอะแยะนี่ครับ นี่ครับมี <coughs> คลิกเข้าไป ที่มุมซ้ายมันจะมีว่าเล่นเกมมั่งไอ้อะไรนะ ที่ spinner spin ที่ว่าหมุนวงล้อรับรางวัลนะครับเสร็จแล้วมันเราได้มาเก้าเหรียญอันนี้ ถ้าเราจะ ได้เพิ่มเราดูวิดีโออีกนะครับเราก็จะได้เพิ่มนะครับดูแบบนี้นะครับผม นี่เป็นตัวอย่างดูแบบนี้ จนนับถอยหลังจนที่ว่าสามห้าสามหกเป็นวินาทีของมันจบ คือคือเราดูโฆษณาให้เขานั่นแหละ แล้วก็เราเราก็ได้แต้มมาสะสม นะครับเอาได้แต้มมาปุ๊บเมื่อกี้เราเราดูว่าดูดูวิดีโอจบนะครับดูตัวอย่างนะครับผม แป๊บนะครับ มันนานหน่อยนะครับผม อันนี้ตัวอย่าง อีกอันหนึ่งที่วิธีการหาเงินนะครับ เยอะแยะทั้งวันถ้าท่านขยันนะผมว่าผมได้เยอะ แต่ผมใช้เวลาว่างผมถึงมาทำนะครับผมก็เลยได้เงินมาไม่ค่อยเท่าไหร่แต่บางคนที่มีเวลาว่างเยอะดูมีข่าวให้ดูไม่จำกัดครับผมยิ่งดูเยอะยิ่งได้ได้เงินเยอะ เผลอๆวันเดียวอาจจะได้หลายร้อยอยู่นะครับผมนี่ครับเสร็จแล้วเราก็ได้ได้เงินมาแล้วก็ดูที่บัญชีนะครับนี่ครับแต้มสะสมเมื่อกี้เป็นหกร้อยเป็นเจ็ดร้อยแล้วครับผม หรือ ตรงนี้ก็ได้วิธีหาเหรียญตรงนี้แต่ตรงนี้นี่ครับเนี่ยมันก็ดูวิดีโอแบบนี้ แล้วก็เราเราก็ได้เหรียญเพิ่มนะครับผม นี่เป็นตัวอย่างนะครับผมดูตัวอย่าง ครับ เสร็จแล้วแล้วได้เหรียญเยอะๆนะครับผมแล้วเราก็ เอามันก็เป็นมันจะเท่ากับเหรียญก็สะสมเยอะก็ไปแลกเป็นเงินนะครับผมคือมันคิดเป็นจำนวนเงินให้เราเรียบร้อยว่าเท่าเท่าไหร่เท่าไหร่คือตอนแรกถ้าเราอืม ครั้งแรกที่เราเข้ามาเราได้สิบ บาทเราก็ถอนได้นะครับผมครั้งที่สองก็ห้าสิบบาทครั้งที่สามร้อยบาทตอนนี้ผมได้ถึงร้อยบาทแล้ว เดี๋ยวผมจะถอนให้ท่านดูนะครับว่ามันได้จริงไหมนะครับอันนี้ครับดูวิดีโอจบแล้วก็คลิกกากบาทนี่ออกนะครับตรงมุมนะครับ ปุ๊บหนึ่งก็ได้สิบห้าเหรียญละครับผมอันนี้อันนี้อันหนึ่ง สองอันนี้ก็ดูวิดีโอเนี่ยวิดีโอมันมีเงี้ยคลิปอะไรก็ได้เนี่ยดูเงี้ย นี่ครับ เนี่ย อืม เนี่ยดูดูตัววิ่งตัวข้างๆมันวิ่งครับ พอผมผมปุ๊บมันจะเด้งขึ้นมาปุ๊บอ่า อันนี้ถ้าเป็นรูปเหรียญขึ้นมามันจะให้ดูดูวิดีโอแล้ว เราก็จะได้เงินเพิ่มแล้วแต่ตรงนี้นะครับตรงที่เป็นรูปเหรียญเงินโบราณครับเนี่ย เราได้มาได้สิบสี่เหรียญ ถ้าเราดูวิดีโอเราจะได้เพิ่มอีกยี่สิบเหรียญนะครับดูนะครับ อ่า นะก็เหมือนเดิมดูแป๊บเดียวนะครับผม อันนี้คือการหาเงินแบบง่ายๆถ้าท่านทั้งหลายมีโทรศัพท์ มือถือ สมัครไทยเดลี่ ตอนแรกผมนึกว่ามันจะให้จริงไหมได้นะครับ ถอนเข้าบัญชีอ่าเข้าบัญชีนี่เลยเข้าบัญชีธนาคารท่านเลยเลย ถอนเข้าพร้อมเพย์ไปเลยนะครับผมง่ายๆแป๊บเดียว ใหม่ๆผมได้สิบบาทผมถอนก็ใช้เวลาวันสองวันแต่ตอนนี้ ครั้งที่สามแล้วผมจะถอนแป๊บเดียวเข้าเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะถอนให้ดูนะครับว่าได้เงินนะครับผม อ่ะเดี๋ยวดูวิดีโอนี้นี่คือว่าวิธีการหาเงินเยอะแยะมีอ่านข่าว ดูนี่ครับจบแล้วดูวิดีโอแล้วก็ติ๊กกากบาทออก นะครับเราได้ละนะครับเนี่ยดูวิดีโอเงี้ยมีเยอะแยะเนี่ยให้ดูทั้งวันนะครับ เราดูวิดีโอก็ได้ได้เงิน นะครับ แล้วก็พามี <coughs> นะครับภารกิจเยอะแยะนี่เช็คอินลุ้นรับเหรียญอย่างเงี้ยครับแต่ผมเช็คอินเข้าไปแล้วตอนเช้าได้รางวัลมาแล้ว แล้วก็มีคลิกดูวิดีโอตรงนี้นะครับเนี่ยเนี่ย ตัวสามแชร์ไปยัง Facebook ก็ได้เงินนะครับเชิญเพื่อนก็ได้เงินนะครับผมได้ได้ เชิญเพื่อนมีรางวัลแล้วก็มีมี วงล้อแห่งโชคนี่ครับวงล้อนี่นะครับเนี่ย เนี่ย เนี่ยครั้งแรกเราก็ดูวิดีโอ ตอนตอนแรกเราว่าติ๊กเลย ครั้งที่สองจะให้ดูวิดีโอแล้วก็มา อ่าวงล้อ จะได้วงล้อปั่นวงล้อได้เงินอีกทีได้เหรียญนะครับ เหรียญก็คือเงินนั่นแหละมาสะสมแต้มแล้วก็เป็นเงินแล้วก็ ครบจำนวนเงินแล้วก็เอาไปถอนนะครับผม อ่า เดี๋ยวนี้ผมดูตัวอย่างนะครับว่ามันเป็นยังไงยังไงนะครับผมเนี่ย ได้เงินจริงๆเดี๋ยวผมจะถอนให้ดูนะครับ เนี่ยผมดูละ เนี่ย ปุ๊บแล้วก็กากบาทออกตรงนี้ตรงมุมนะครับ อ่า อืม นี่มันก็หมุนหมุนหมุนติ้ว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 นะครับ ได้ละสิบแปดเหรียญนะครับโอเคนะครับ แล้วก็มานะครับมาตรงจิ้มที่หน้าบัญชีนะครับเนี่ยเนี่ยดูผมได้แล้วประมาณเท่าไหร่เนี่ย ร้อย พันหมื่นหนึ่งแสนเหรียญตอนนี้ผมคิดเป็นเงินก็ผมมีประมาณร้อยกับแปดบาทเดี๋ยวผมจะถอนให้ท่านดูนะครับผมว่า มันจะเข้าได้จริงไหมนี่ตรงนี้ตรงที่หน้านี้เนี่ยที่พาภารกิจเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยตรงนี้นะครับผมเนี่ย ท่านทำภารกิจตรงนี้นะครับแป๊บเดียวท่านก็จะได้เงินเยอะเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าพวกเนี้ย ดูวิดีโอก็ได้รับเหรียญแชร์ไปยัง Facebook ก็ได้เหรียญ ภารกิจสะสมคะแนนเนี่ยเยอะแยะข้างล่างครับถ้าท่านตั้งหลายสมัครแล้วก็อืมเดี๋ยวผมมี อ่า รหัสของผมนะครับกดเชิญท่านจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้จะใส่ของใครก็ได้ถ้าใส่ของผมก็ขอขอบคุณนะครับผม ถ้าท่านใส่แล้วท่านจะได้รับ อ่าเหรียญเพิ่มประมาณเท่าไหร่ผมจำไม่ได้แต่ได้ได้เยอะนะครับผม ได้เหรียญเพิ่มก็มาทำให้เราว่าได้ เพิ่มก็ได้สะสมเป็นเงินนะครับผมตอนนี้ดูนะครับตรงนี้เนี่ยผมได้หนึ่งหมื่นเออหนึ่งแสนหนึ่งพันแปด หนึ่งแสน หนึ่งพันแปดร้อยสอง สองเหรียญนะครับถ้าคิดเป็นก็เท่ากับ หนึ่งร้อยหนึ่งบาทกับแปดสตางค์นะครับผมเนี่ยตรงเนี้ย เงินตรงนี้นะครับข้างบนนะครับตรงบน เดี๋ยวผมจะถอนให้ท่านดูว่ามันได้จริงไหมครับผม ถ้าเราจะถอนเราก็ไปตรงหน้าบัญชีของเราตรงนี้นะครับเห็นไหมครับที่ว่าแลกเงินไหมครับ แลกเงินเมื่อก่อนมีเพย์พาลมีอะไรตอนนี้เราถอนเข้าบัญชีของเราโดยตรงนะครับผม นะครับผมจะแลกเงินให้ดูนะครับ นี่ครับ อ่าภารกิจของผมเป็นสองร้อยเหรียญ <laughs> ไม่ได้แล้วเนี่ย อืม ต้องใช้สองหมื่นเหรียญนะครับผม อืม ผมเลยมาแล้วนะครับผมต้องรอเป็นสองร้อย สองร้อยบาทถึงจะถอนได้ตอนนี้แค่นี้ก่อนนะครับผม ถอนไม่ได้ต้องเป็นสองร้อยอ่ะนะครับผม เพราะว่าปกติร้อยหนึ่งผมผมจะถอนในนี้ผมไม่ถอนในนี้มันเกินมาหนึ่งบาทนะครับผม ก็เลยถอนไม่ได้เดี๋ยว ต้องรอให้เป็นสองร้อยบาทถึงจะถอนได้อีกครั้งหนึ่งเพราะมันเกินมันเลยร้อยบาทมานะครับเดี๋ยวดูดูทีนึง นะครับผม นะครับเนี่ย อืม อ่ะ เดี๋ยวผม ผมลองลองดูนะครับว่าจะถอนได้ไหม ดู <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะถอนมันถอนไม่ได้มันเกิน ปกติร้อยหนึ่งผมถอนแล้วแต่ผมไม่ถอน มันเลยมาหนึ่งบาทก็เลยเกินไปว่าต้องสองร้อยบาทถึงจะถอนได้นะครับผมเดี๋ยวเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวสองร้อยที่ผมจะมาถอนให้ท่านดูทีหนึ่งว่ามันถอนได้เดี๋ยวผมจะให้ดูประวัติการถอนของผมที่ผ่านมานะครับว่าว่าผมถอนได้จริงๆนะครับอันนี้มาดูวิดีโอก่อน แล้วก็จะได้รับแต้มเท่าไหร่มันบอกเมื่อกี้หกร้อยก็ลองดูก่อนนะ โอ้ยสิบห้าเหรียญเองมันหลอกเรานะครับผมอ่ะ เดี๋ยวนะครับผม ทีนี้อ่าดูผมจะแลก ต้องแลกสองร้อยนะครับตอนนี้ร้อยไม่ได้ละพอผม เป็นหนึ่งร้อยหนึ่งบาทมันเกินเกินที่ว่า หนึ่งร้อยนะครับแต่ผมจะต้องแลกสองร้อยเดี๋ยวประวัติการที่ผมแลกมาก่อนนะครับผม นะครับ ยอดถอนของผมนะครับผมเนี่ยครั้งแรกสิบบาทแป๊บเดียวเข้า ครั้งที่สองห้าสิบบาทแป๊บเดียวข้าง เข้าครั้งที่สามผมจะแลกร้อยหนึ่ง มันเกินมาแค่หนึ่งบาทมันมันก็เลย แลกไม่ได้ต้องขยับไปเป็นสองร้อยถึงจะ แลก แล้วก็จะถอนจะถอนได้นะครับผมคือถอนเข้าธนาคารนะครับเนี่ยผมเนี่ย การถอนก็ใช้ พร้อมเพย์หมายเลขพร้อมเพย์ผูกกับธนาคารก็ ผูกกับบัญชีแล้วก็ถอนได้เลยนะครับผมเนี่ยหมายเลขบัญชีพร้อมเพย์ผมเนี่ยถอนเข้าพร้อมเพย์เห็นไหมครับผมเนี่ยครั้งแรกสิบบาทครั้งที่สองห้าสิบบาทนะครับผม อ่ะ ทำไงได้เนาะร้อยบาทถอนไม่ได้เดี๋ยว ก็อืม เดี๋ยวสองร้อยบาทผมจะมาถอนให้ท่านดูอีกครั้งหนึ่งแต่ผมบอกได้จริงๆนะครับว่า อ่าไทยเดลี่นี่เป็นแอปที่อ่า เป็นเป็นแอปที่อ่า อ่านข่าวแล้วได้เงินจริงๆนะครับผมอ่านข่าวได้ได้เงินจริงๆนะครับ ได้จริงๆนะครับผม ท่านทั้งหลายก็ลอง โหลดในที่ Play Store มานะครับมันรู้สึกมันจะใช้ได้เฉพาะโปรแกรมของ Android อย่างเดียวนะครับผม ท่านทั้งหลาย อยากได้เงินง่ายๆก็ ใช้เวลาว่างนะครับว่าง อ่านข่าวมาอ่านข่าวข่าวมีเยอะแยะทั้งข่าวกีฬากีฬาข่าวการเมืองการเมืองข่าวบันเทิงข่าวสังคมมีหมด แต่เราอ่านแล้วได้เงินอ่ะตรงนี้นะครับผมและมีกิจกรรมเยอะแยะที่เราจะหาเงินในแอปนี้นะครับผม เป็นแอปของคนไทยเรานะครับผมแอปของคนไทยเรานะครับผมอ่านแล้วได้เงินจริงๆถอนเงินเข้าบัญชี บัญชีธนาคารเลยตรงๆเลยนะครับผมแป๊บ ผมผมครั้งที่สองนี่ห้าสิบบาทนี่ถอนไม่ถึงนาทีเข้ามาแล้วนะครับผมครั้งที่หนึ่งสิบบาทประมาณวันสองวัน แต่ทีนี้ร้อยบาทจะถอนไม่ได้มันเกินไปหนึ่งบาทต้องรอไปอีกสองร้อยบาทนะครับผม ต่อไปสองร้อยบาทจะถอนให้ท่านดูนะครับสำหรับวันนี้ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม อ่ะขอบคุณท่านทั้งหลายมากๆที่ที่ติดตามชมคลิปของผมนะครับผม ชอบกดไลค์กด Subscribe ให้ดูให้ด้วยนะครับผมคลิปของผมนี่มันมันไม่ตายตัวครับมีสารพัดอย่างทำวงทำว่าวทำเครื่องบินเยอะแยะอันไหนที่มีความรู้มีประโยชน์นะครับผมผมจะมานำเสนอมานำเสนอมาบอกให้ท่านนะครับผมสำหรับวันนี้ขอขอบคุณท่านหลายครับที่ติดตามชมคลิป คลิปของผมนะครับผมขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ